สวัสดีครับนิพลอุบล Channel ครับผม ผมมาเบิ่งแล้วก็ ฝาก กดไลค์เนี่ยเด้อครับเด้อฝากกดไลค์ขอบคุณที่ รับชมและติดตามครับผมนี่คือสเปรย์ กำจัดแมลงวันทองครับผมนี่ใส่ได้ผลอีดีผ่านไปหนึ่งคืนครับผมมาเบิ่ง สถานการณ์ว่าเป็นจังไดครับผม นี่ ครับผม ตามยี่ห้อเพิ่นเนาะ แมลงวันทองที่ติดอยู่ขวดครับผมนี่คือคือตัวจริงครับผมนี่ที่ผมดักไว้ แต่ว่านี่ผมไอ้ ความ ขวดลงครับผมบ่ได้ตั้งขึ้น สำหรับแมลงวันทองล้วนๆเลยครับผมนี่ นี่แหละที่มา จ่อพืชผักผลไม้เฮ้าครับผมเฮ็ดให้มีหนอนมีหยังเนาะสำหรับสเปรย์กำจัดแมลงวันทองครับผมกระป๋องละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสั่งซื้อมาเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ได้ผลดีมากเลยไปเบิ่งจุดต่อไปครับผม สำหรับจุดนี้ก็ถือว่า โอเคเนาะครับเนาะ ผ่านไปหนึ่งคืนประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงนี่แหละครับผมเนาะ ไปเบิ่งจุดต่อไปครับผม มาชมจุดต่อไปจุดนี้มี บักซีดาอยู่ติดติดกันประมาณห้าต้นครับผม หนึ่งต้นสองต้น สามต้น สี่ต้นก็มีลูกเบิดครับ ออกผลหมดแล้วดกแง่ไม่ดกแง่ก็ว่ากันไปครับผม นี่ สุกเขียวครับผมบักซีดา สายพันธุ์สุกเขียวนี่หล่นลงมาครับผม อูน่าครับผม อันนี้ใส่แบบ ใส่ฝาเนาะครับเนาะใส่เสือกจิ้มลงไปแล้วก็ แท่งฝาขวดครับ ได้ผลดีดีครับผม ผ่านไปหนึ่งคืนเนาะ สำหรับ แมลงวันทองครับผมนี่ ล้วนๆเลย สองกระป๋องผ่านไปครับผม ไปเบิ่งกระป๋องที่สามครับผม ก็ถือว่าซอยได้หลายเนาะครับเนาะว่าสันบักซีดาเฮามันก็สิ บ่ได้ ในการผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันกินอีดี มันกินครับมันประมาณนี้มันกินอะไรครับนี่มันจ่อกินแล้วนี่ น้อยนี่อาจจะรอดหรือจังใดนี่หล่นลงมาครับผม ไปเบิ่งจุดที่สามครับผม นี่คือบักมะละกอฮอลแลนด์พ่อนี่ โอ้นบักลินฟ้ากำลัง ออกหน่วยมาตัวน่ะกำลังแท่งนอออกมาแล้วครับผม หมากลินฟ้านี่ครับผม ต้นที่สามจุดที่สามครับผม เบิ่งที่ละครับ ต้นนี้อยู่ผู้เดียวเดียวเดียว ก็เลยเอามาแฝนไว้ สำหรับสเปรย์ กำจัดแมลงวันทองครับผมมันเป็นคล้ายๆพอพ่นสเปรย์มาแล้วมันเป็นเหนียวเหนียวครับผมมันสิ มันจะเป็นสเปรย์เหนียวเนาะเป็นกาวครับผม ก็คือกาวดักหนูกาวอย่างนี่แหละแต่ว่าตัวนี้มันเป็นพ่นสเปรย์มากครับผม ร้อยยี่สิบบาทแนะนำเด้อครับคันคิดว่าอยาก พืชผักเข้ามัน ถือกนอนถือกหยังกินหลายก็ ขอแนะนำครับผมถ้ายังยังบ่ทันมีทางอื่นแก้แต่นี่ผมว่ามันโอเคเลยเนาะ แต่ว่าเราบ่ต้องใส่หลายปานนี้ก็ได้เราใส่ทีละขวด จุดใดมันหลายเราก็ เอาไป นี่แหละครับผมพ่น พ่นใส่ขวดเราเราก็แฝนไว้จังซี่ละให้มัน มา มันสิได้กินมันสิเป็นอันนี้ของมันนะครับผมเนาะ เขาก็สิการผลิตการหยังเขาก็สิไปวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าเฮ็ดประมาณแบบนี้แล้วก็มีสูตรของเขาครับผม กินบ่เหม็นครับผมกินหอมมะนาว สำหรับตัวนี้เป็นกินมะนาวครับผม ขอบคุณครับ